ครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสังคมศึกษา ของนักเรียนชั้นป .สี่ กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่บนบทเรียนที่สองนะครับเรื่องจังหวัดของเรา ตัวอย่างจังหวัดที่สามนะครับคือจังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดในภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ลักษณะภูมิประเทศมีพื้นที่ส่วนที่เป็นภูเขา พื้นที่ราบ ที่ราบลุ่มแม่น้ำ พื้นที่ชายฝั่งทะเลและเกาะ พื้นที่ด้านตะวันตกนะครับ เป็นพื้นที่สูงและแนวทิวเขาภูเก็ต อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพื้นที่ป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของจังหวัดนะครับ บริเวณตอนกลางมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบลุ่ม ลาดเอียงนะครับไปทางด้านตะวันออก สู่พื้นที่ราบชายฝั่งทะเล พื้นที่ตั้งแต่อำเภอไชยาไปจนถึงอำเภอดอนสัก เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเว้าเข้ามาเรียกว่าอ่าวบ้านดอนนะครับ พื้นที่ด้านใต้เป็นพื้นที่สูงต่อเนื่องกับทิวเขานะครับ นครศรีธรรมราช ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีพื้นที่เป็นเกาะได้แก่เกาะสมุย เกาะพะงัน และหมู่เกาะอ่างทองนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ในคาบสมุทรที่ยื่นออกไปในทะเล ทำให้ได้รับไอน้ำและความชื้นมากนะครับ อุณหภูมิจึงไม่สูงมากนัก มีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดสาม องศาเซลเซียส แหล่งน้ำสำคัญนะครับ นอกเหนือจากอ่าวไทยแล้ว ยังมีแม่น้ำสายเล็กๆ กระจายอยู่ทุกพื้นที่ของจังหวัด แม่น้ำสายสำคัญนะครับ ได้แก่แม่น้ำตาปี แม่น้ำพุมดวง รวมทั้งมีเขื่อนรัชประภานะครับ ซึ่งกักเก็บน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่ทางตะวันตก ไว้สำหรับการชลประทานนะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้า และเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีทรัพยากรแร่ที่สำคัญหลายชนิด เช่น ถ่านหิน พบที่อำเภอพระแสงนะครับ อำเภอเคียนชา อำเภอพุนพิน ดีบุก พบที่อำเภอนาสาร อำเภอนาเดิม อำเภอเวียงสะนะครับ หินปูน พบที่อำเภอพนม อำเภอดอนสักนะครับ และอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ ในรูปภาพคือแม่น้ำตาปีนะครับ เป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถานที่สำคัญนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หนึ่ง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะครับ หมู่เกาะอ่างทองเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย เป็นหมู่เกาะในอ่าวไทยนะครับ อยู่ห่างจากเกาะสมุยและเกาะพะงัน ไปทางทิศตะวันตกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร หมู่เกาะอ่างทองนะครับ ประกอบด้วยเกาะต่างๆประมาณ สี่สิบ เกาะ มีเนื้อที่ประมาณนะครับ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ บริเวณหมู่เกาะอ่างทองจึงมีทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นแหล่งอาศัยและเพาะพันธุ์ปลานานาชนิดนะครับ ถัดมานะครับคือเขื่อนรัชประภา เขื่อนรัชประภานะครับ เป็นเขื่อนสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ สร้างปิดกั้นคลองพระแสง ตัวเขื่อนเป็นหินนะครับ ทิ้งแกนดินเหนียวสูง เก้าสิบห้า เมตร ยาว เจ็ดร้อย เมตรนะครับ บริเวณช่องแคบเขานะครับ กาเกาะบนสันเขื่อนรัชประภา เป็นจุดชมทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ ต่อมาคือท่าเรือดอนสัก สุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับทะเล และมีเกาะที่สวยงามนะครับ หลายแห่ง จึงมีการสร้างท่าเรือในบริเวณที่ติดกับทะเลนะครับ เพื่อดำเนินความสะดวกในการเดินทาง เช่นนะครับ ท่าเรือดอนสักนะครับ เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ เรือด่วนบรรทุกผู้โดยสาร และยานยนต์ไปยังเกาะสมุยและเกาะพะงันนะครับ จากการที่ได้ศึกษามาทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าลักษณะทางกายภาพ หรือสิ่งแวดล้อมในจังหวัดนะครับ ซึ่งประกอบด้วยลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากร สถานที่สำคัญของจังหวัดนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ มีผลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ในจังหวัดนะครับ ด้วยเหตุผลนี้จังหวัดนะครับ ที่มีสิ่งแวดล้อมแตกต่างกัน ย่อมมีสภาพเศรษฐกิจสังคมและวิถีชีวิตของผู้คนแตกต่างกันตามไปด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในแต่ละจังหวัดมีจำนวนผู้คนอาศัยอยู่มาก การดำเนินชีวิตนะครับของผู้คนบางส่วนทำให้สิ่งแวดล้อมของจังหวัดเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ โดยเฉพาะความอุดมสมบูรณ์ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินะครับ เมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปนะครับ วิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมดังนั้นนะครับ เพื่อรักษาไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และเพื่อให้การดำเนินชีวิตของเราดำเนินไปนั้นนะครับ อย่างมีความสุขและยั่งยืน จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ ที่จะต้องร่วมมือกัน ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในจังหวัดของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายก็เช่นเดิมนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนของวันนี้ ให้นักเรียนบอกสถานที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาหนึ่งสถานที่นะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ